อ้าว
เนี่ย
เอาแล้วครับฮะ
เขาบอกตักแกเนี่ย
บอกว่า
มึงนี่เบอร์เพื่อนวะ
บ่มีเดี๋ยวข่อยไปบอก
ฮะ
เดี๋ยวข่อยไปบอกเดี๋ยวนี้ละ
ไปเลย
นี่เด้กำลังกลับรถมาแล้วเอาแล้วครับผม ตอนนี้ครับเสี่ยนุงานเข้าแล้วครับ <laughs> เนี่ยวิดีโอคอลมา อ่ารถอยู่ข้างหน้าครับรถอยู่ข้างหน้า ตำรวจทางหลวงครับ ดักจับแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วเสี่ยนุ เนี่ยครับเนี่ยครับ นี่เลยนี่เลยครับ กำลังจอดคุยกันอยู่เลย หมายเลขรถหกสองหนึ่งสามครับ เสี่ยนุเรียบร้อยเก็บแล้วเก็บแล้วงานนี้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวไปกลับรถมาก่อนจะทันหรือเปล่า กลับรถมาแล้ว กลับรถมาเจอรถตัก นะครับกำลังตักดินอยู่ เสี่ยนุก็ยังจอดอยู่ครับนู่นยังจอดอยู่เลยนู่น แต่ผมคงคงไม่ไปครับ เดี๋ยวดินก่อนละ เป็นไงบ้างลูกพี่ ฮะ
ตามธรรมเนียม
โอ้โหจอดขวางทางเลยครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง โอ้จอดดักหน้าเอาปล่อยแล้วครับ ตอนนี้เราใส่ดินอยู่แม่จะไปทันหรือเปล่าเนาะนี่
ทันทัน
ทันไหม เสี่ยนุบอกทันอยู่ครับ เขาบอกว่าไงเมื่อกี้
เขาบอกไงเนี่ยแกมาหาเนี่ยคิดว่าแกเขาว่าเขาว่า
อ๋อ ให้เท่าแก่มาหาบอกคิดถึงเท่าแก่ว่างั้น โจจัดไปจัดไป
มันก็บอกว่ามันก็บอกว่าแรกเป็นอาทิตย์แหละคือพ่อพ่อมันจะเกียร์มันพ่อพ่อจะเกียร์
อ้าวก็เราไม่ได้วิ่งบนถนนสี่เลนสักวันเนาะ จะไปเจอได้จังไหน
มันเจอจังหวะย้อนสอนพ่อมันเต็มเต็ม
ฮะ
มันเจอมันเจอจังหวะแรกย้อนสอนพ่อมัน
เจ้าแลนย้อนสอนบ่
ฮะ
เจ้าแลนย้อนสอนบ่เจ้าอ่ะ อ้าวออกมาแล้วครับ มาไปดูกันจะเจอหรือเปล่า ยังอยู่หรือเปล่า อ๋อไปแล้วครับออกไปแล้วครับโอ้โห มาไม่ทันเลยเนี่ยเท่าแก่ยืนอยู่เนี่ย เท่าแก่มาเคลียร์ครับนี่เท่าแก่ครับเท่าแก่จันครับโอ้โห ไปแล้ว <laughs> ไปอย่างไวเลย เห็นแต่ตูดครับ เสี่ยนุนี่ หัวหดเลยเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหมเสี่ยนุ ฮัลโหล ใช่ล่ะได้ยินบ่ ตามตูดตามตูดเจ้าไปแล้ว
แสดงว่าได้ยินแล้วนะ
อ่าตามตูดไปจับข้างหน้าอีกแล้วเอาเสร็จแน่เสร็จแน่ อ่าเทดินก่อนครับ เสี่ยนุเกมแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ